มาเด้อขวัญพี่น้อง <laughs> น้องหนึ่งเขาก็เห็นเห็ดระโงกจ้า
กันเมาเห็ดนำนะครับ กันเห็ดเมาแบบ ถ้าเฮาบ่มั่นใจ
จ้าเห็ดไข่ดอกงามๆจ้า เอาเห็ดเผิงขาลายเนาะจ้าบัดนี้ก็มาเอาเห็ดเผิงดำเฮาอีกจ้า นี่ขั้นตอนสุดท้ายเฮาจ้า
นี่ครับเห็ดเผิงขาลาย ที่หลายท่านถามว่าขมบ่เฟื่อนบ่นะครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็พ้อกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในเสาร์วันพุธที่3สิงหาคม2565นะครับ เมื่อวานนี้แกล้งผิดเนาะน้องหนึ่ง น้องหนึ่งเบิ่งในโทรศัพท์เป็นออ่างเพิ่นว่าวันอาทิตย์เพิ่นว่านะครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้มาพิกัดได้เปลี่ยนพิกัด
มื้อนี้พามาโนนทองจ้า
มาป่าโนนทองนะครับเนาะ มาเส้นนี่แหละครับทาง ใต้สำนักสงฆ์ป่าโนนทองนี่แหละนะครับในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างแจ่มใสอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้มาสิเพลงเนี่ยไปลุ้นกันเบิ่งครับเพื่อเป็นการเสียเวลา
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาน้องหนึ่งงุ้มงัวงุ้มงัวอยู่ในเพิ่นครับ เฮ็ดหยังน้องหนึ่งอยู่ในหันบัด
เห็ดไข่วินนอนกินก็มี
เฮ็ดไข่เนาะ
นี่จ้าก็ยังหอมคือเก่าอยู่เด้อจ้าเห็ดไข่เนาะจ้า ดอกหน่อยเพิ่นเอาไปหั่นละไอ้วิน
อยู่ข้างทางนะครับพุ่น โพ่นพุ่นอีกแต่เก่าเคยออกมีว่าน้องหนึ่ง
มีอยู่จ้า
มีอยู่ครับไปเบิ่งกัน
จ้าเห็ดไข่ดอกงามๆจ้า
ของแท้กำลังเขียว เห็ดตะไคร้
โอ้มาเบิ่งพี่น้องเห็ดไข่ใหญ่จ้า
โอ้
นี่จ้า
ก็เครือลมแล้วผมก็ได้ครับ
<laughs>
หนึ่งเอ็นเหมือนกันเนาะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวปนหนึ่งปนผู้เดียวกินอิ่มผลได้นี่
กินอิ่มสำหรับท่านหนึ่งนะครับ
<laughs>
กันป่น แสบป่นบ่แสบก็กินบ่เบิดดอกนะครับ <laughs> แต่ว่าเห็ดป่าเนี่ยนี่สุดยอดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ลงใจโพนมาเฮ็ดหยังบัดน้องหนึ่ง
อ้าวเห็ดกอยวิ่นของจูมจ้า นี่จ้าเห็ดกอใหญ่จ้า สองจูมงามๆเนาะจ้า เอาเห็ดไข่เนาะจ้าบางหันมานี้ก็มาเอาเห็ดเผิงไข่เฮาจ้า เห็ดไข่แล้วก็มาเอาเห็ดกอใหญ่เฮาจ้า
ก่อแดงแกงหวาน
จ้า เอาเห็ดกอใหญ่อีกจ้า ใช่ไรวินขาเพิ่น เห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งดำจ้า เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า อีกสองจูมจ้า
เสียงมอเตอร์ไซค์พี่น้องก็มาหาเห็ดคือกันเนาะ
จ้า เอาเห็ดกอใหญ่จ้ายามได้เนาะเห็ดอันอื่นสิออกเนาะ เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า ขาเพิ่นหุ้ย ผักหลาย เห็ดผึ่งไข่จ้า เอาเห็ดผึ่งดำจ้า
วางใหม่ๆเลย
เอาเห็ดผึ่งดำอีกจ้ะ
ทีหนึ่งหนึ่ง เห็ดเพิ่งไข่อยู่พี่ดอกหนึ่ง
ยังจูมอยู่จ้า เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า นี่จ้ะ ดอกกำลังพอดีค่ำเลยจ้า นี่ เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้า
เคาะหมดขันดอกเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
สองดอกเนาะจ้าหมองนี้
มันนี่ก็ยังอยู่ในโหมดเล่มอยู่เนาะ
จ้า
สำหรับเห็ดของเฮาครับ
อีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้า
เล่มก็ยังแค่อยู่มีดอกงามอยู่เนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้าบัดนี้ก็มาเอาเห็ดผึ่งดำเฮาอีกจ้า จ้าเอาเห็ดไข่จ้า เอาเห็ดกอใหญ่จ้า
แดดจ้าแห้งเลยครับมื้อนี้
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดผึ่งไข่แล้วก็เอาเห็ดผึ่งหอมหรือว่าเห็ดผึ่งน้ำอ้อยเฮาเนาะจ้า
หอมสมชื่อครับ
ผึ่งขจรเนาะจ้า แปดจ้า
เอานะครับบานขามโง่โค้งมาทางทิศใต้ครับ ห้องเกิ่งเนาะครับหมองนี้ ห้องเกิ่งเชื่อมกับห้องหกเนาะครับ เห็นเห็ดบ่หนังหนึ่ง
กำลังเห็นเห็ดผึ่งดำสองดอกก็เห็นมันนี่หายากคัก เก็บเล่มไปเนาะจ้ะสามเห็ดออกใหม่เนาะจ้ะ จ้า
เผิงดำหรือเผิงทานเนาะ
จ้า เห็ดผึ่งไข่จ้าดอกจุ่มๆ
เงินน้องหนึ่งอยู่นี่บ่
โอ้ยเห็ดผึ่งไข่ไอ้วิน มื้อนี้สิได้พาพี่น้องไปแกงเห็ดบ่มื้อนี้เนาะ สองดอกคุณจ้า ดอกใหญ่ดอกเริ่มบานและล่ะจ้า มาเด้อขวัญพี่น้อง <laughs> น้องหนึ่งเขาก็เห็นเห็ดละโงกจ้า
3 สิงหา
<laughs> สิออกอีกบ่หรือจังไดนอ
ตัวให้ยางที่บ้านนี้ <laughs> เห็นสองดอกนี่ยางจนขาลาพี่น้องเรื่องเตือ ยางหนึ่งหนึ่งบ้าน
เอาไปเอาแอบกันจ้า
เก็บใบเอาแบบนี้นะครับ จะไปแกงสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้พี่น้องกินแล้วครับมื้อนี้ นี่แหละนะครับคันเฮ็ดบ่มีคันเบิ่งไว้ก็ สิบ่ได้มามันเสียค่าน้ำมูกน้ำมันนะน้องหนึ่ง
จ้า
ถ้ามีเห็ดเห็นในคลิปก็ มาเก็บครับเพราะว่าอยู่ช่วงนี้น้ำมันก็แพงอยู่ครับ
จ้า
เมื่อวานผมไปธุระไปส่งเห็ดนะครับเติม500ได้น้อยเดียวขึ้นขีดเดียวครับ สำหรับรถกระบะก็ได้ ไปในบ้าน
ไปจ้าไปแกงกันเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
เบิ่งเห็ดนี่ครับ
ค่ะ
นี่ก็ไปจน อิดแล้วครับเราหาเห็ดละโงกคือผมว่าว่างั้น ก็บ่เห็นนะครับ มันนี่ก็สิได้แกงน้ำป่นน้ำหนึ่งหรือแกงอย่างเดียว
แกงอย่างเดียวนั่นล่ะไอ้วิน
เพราะว่าเห็ดไข่
เห็ดไข่เอาไว้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่นเนาะจ้า
เห็ดไข่มันสั่งไว้อยู่เนาะครับ
จ้า
ทางนี้ก็เห็ดไข่ก็อยากอึดแน่ครับยามนี้
แม่นอยู่จ้า
ก็บ่อึดปานใดดอกครับเพราะว่าพี่น้องก็ หากินหลายกันทางนี้เนาะ
จ้า
คันคือทุกปีนั่นแต่ บ่ทันได้เฮ็ดช่องนั้นหลายอีหลีเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
โพ่นเดียวเป็น20-30ดอกครับซุมื้อก็ เศรษฐกิจเป็นแนวนี้ทุกท่านก็เข้ามา หาน้ำปลาน้ำมันนี่แล้วพอได้อยู่ได้กินเนาะ
จ้า
ไปครับไปเบิ่งวิธีแกงไปหาน้องกูเกิลกันนำบ้านครับ
ไปจ้า
มาฮอดบ้านแล้วครับบ้าน
น้องกูเกิลก็นอนจ้า
นอนหลับ กามุงอยู่นะครับเนาะ เพราะยุงหลาย
มาไปแกงเห็ดกันจ้า
นะครับ เก็บออกมาก็คัดเลือกแนวนี้แหล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
นะครับ ก็มาล้าง เห็ดสิ้นขายกันแนวนี้คือกันครับ
จ้า
ก็เอามาแต่งก่อนจังสั่งเนาะ
จ้า
ก็คือบ่ได้สั่ง เบิดดอก ครับ
เบิดดินจ้ะ
ก็คือเอามาล้างมาหยังออกแนวนี้บ่น้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าตัดก่อนเฮาจังสั่งจังล้างแม่นบ่คันเฮาซีนเนาะ
จ้า จ้า
มีเห็ดละโงกเห็ดหยังก็ปอกขาได้ครับคันนี้ ปอกแนวนี้แหละครับ เพื่อกันสากกันแหเนาะ
จ้า
ล้างจนมั่นใจว่า บ่สากบ่แหย่พุ่นล่ะครับ
จ้ะ
จังเอาไปแกงมื้อนี้สิพิเศษนะจักหน่อย สิใส่อิหยังหนึ่ง
ก็ต้องไปติดตามเบิ่งได้จ้ะพี่น้อง
สิใส่อิหยังนะครับตัวถาเบิ่งนะครับเห็ดไข่สิเหลือไว้นะครับ ดอกงามๆอยู่ครับเห็ดไข่สิล้างเห็ดรวมนี่นะน้องหนึ่ง
จ้า
ล้างให้
ได้แกงเที่ยงพอดีจ้ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา จักนาทีเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งกันครับ 12 นาฬิกา 7 นาทีครับ เที่ยง 7 นาที นี่นะครับ เห็ดแดงกอนี่ก็สิล้างง่ายกว่าเห็ดแดงธรรมดาเลยครับ
แม่นจ้า
เพราะว่าเพิ่นมีมันอยู่ผิวอยู่สีเพิ่นนะครับเนาะ
เห็ดเผิงแห้งล้างง่ายเลยไอ้วิน
เห็ดเผิงแม่นบ่
แม่นเห็ดเผิงล้างง่าย
เห็นนะครับ ก็มาคัดเลือกอีกเทื่อนึงได้ครับนี่ดอกได้มันหมูมันอันนี้ก็ คัดในป่าอีกรอบนึงแล้วก็มาคัดอีกรอบนึงเนาะน้องหนึ่ง
จ้าตัวใดมันหมูมันก็ขมก็กินบ่แซ่บเนาะจ้ะก็สิได้เอาไปบานไว้ในป่าคือเก่าเนาะจ้ะ
แม่นครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บแนวสิมาเฮ็ดใส่สูตรพิเศษกันครับ นี่แหละนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับของเรา ย่านางครับใบยานางนะครับเนาะ นี่เป็นยาพร้อมนะครับใบยานางนี่ครับ เป็นสมุนไพรเป็นยานะครับ กันเมาเห็ดนำนะครับกันเห็ดเมาแบบ ถ้าเฮาบ่มั่นใจแนวนี้เอาใบยานางคั่นใส่ไปก็สิเจือจางนะครับ แบบเดียวกันกับยานางแดงนะครับที่แก้พิษสำแดงนะครับเนาะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกมานะครับ ก็ใส่ได้ตลอดอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวซ้ำนี่ขาวๆนะครับเนาะไปเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนคั่นตอนยองตอนแกงใส่เห็ดครับนะครับก็สิใส่ เก็บแล้วแล้วก็ ให้เบื้องต้นนำนะครับนี่เอามาปลูกไว้นะครับเนาะ ลักษณะยานาง นี่นะครับเพิ่นก็สิมีหมากคือกัน ถ้าหมากสุกสิเป็นสีแดงนะครับหมากยานางครับ นี่หมากบ่ทันสุก
แล้วจ้าสูตรพิเศษของเราเนาะจ้าเดี๋ยวน้องนุ่นขันยานางก่อนได้อจ้า
แก้พิษเห็ดได้นำได้เนาะครับนี่เนาะ
จ้า
แบบผมบอกไปนะครับ
จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งตอนแกงเนาะจ้าเนาะบัดนี้เนาะ
แก้เมาแก้หยังได้นะครับเนาะ
จ้า ขัน
น้องหนึ่ง
ยานางแล้วแล้วเนาะจ้า
ครับ
แล้วก็มาตำพริกกันจ้าบัดนี้
ใส่พริกแห้ง
จ้า
หลังจากนั้นใส่ไปในน้ำสมุนไพรให้เลยเนาะ
จ้า
นี่แหละครับน้ำยานางนะครับเนาะ ด้วย
ผงนัวเลยจ้า อีบานเฮาเลยจ้า ตามใจชอบเลยเด้อจ้า
น้ำปลาร้าครับ
ใส่เกลือจักหน่อยเนาะจ้า
ผ่าดอก
ผ่าให้วินก่อนจ้ะเพราะว่าดอกใหญ่
ผ่าลงนะครับจะได้ดอกใหญ่ครับก็ผ่าลงแนวนี้
จ้า
นี่แหละนะครับ
ตัวใดดอกน้อยๆจังสิน้องหนึ่งก็เอาใส่เบิดดอกเลยจ้ะ
ปรุงแต่งหาของในธรรมชาติเฮานี่แหละนะครับ กับข้าวแต่ละมื้อนี่ก็แต่ว่าแกงเห็ดนี่ก็บ่ค่อยได้กินดูเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็เก็บอยู่ครับ เก็บมาลางเทื่อมื้อใดคิดอยากก็เฮ็ดกิน แต่ลางเทื่อก็มีกับข้าวแนวอื่นนำอยู่ครับ
จ้า
ก็คือเก็บมาเหลือกินก็ขายแหละครับส่วนมากสิได้ ยามอยากก็จังเฮ็ดกินแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำครับ นี่นะครับเห็ด เป็นเห็ดรวมนะครับ
โอ้เดี๋ยวเป็นหมออยู่ได้นี่ไอวินนะ
หมดก็ออกบ่เบิดน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นหยังดอกแหละ นี่นะครับ ยามเฮ็ดหวายก็แนวนี้แหละครับ หากินยากนำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า จ้าใส่สมเฮาเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ลูกโดดให้ไอวินนำเนาะจ้ะ นี่ ตัวนี้ใส่น้ำกลนเด้อจ้ะหรือว่าใส่ท้ายขายเนาะจ้ะเนาะ
ครับ นี่ครับเบิ่ง ลักษณะเนื้อในของเห็ดผึ้งดำครับ จะเป็น 2-3 ชั้นอยู่เลยครับ
จ้า
ลักษณะความนุ่มเป็นคือหนังปลา มันปลานี่ครับ
อ้าวข้างไฟเลยจ้า
นี่ใส่เตาถ่านนะครับ
จ้า
ฮะถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพุ่นครับตอนสุก
นี่ขั้นตอนสุดท้ายเฮาจ้า
ใส่ผักอีตู
จ้า
โอเคตักได้ครับบัดนี้สังเกตเบิ่งกันน้ำครับนะ แกงโดนเติบแล้วเนาะน้องนึงเนาะ
จ้า
เบิ่งสีน้ำครับ สีน้ำนี่เป็นน้ำยานางเลยครับ
ไปจ้า
ไปกินนำกันครับบานนี้
จ้า
ครับลงมือกันครับบานนี้ นี่แล้วนะครับเรียบร้อยครับ กับข้าวเฮานะครับเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะจ้ะแต่ว่าก็ให้วินกินเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมีเห็ดเผิงอยู่เนาะจ้ะน้องหนึ่งก็กินบ่ทันได้เนาะจ้ะ
นี่ครับ น้องหนึ่งยังบ่ทันกล้ากินอยู่เพิ่นว่า
<laughs> ให้วินกินเนาะจ้ะเดี๋ยวน้องหนึ่งไปอยู่กับน้องกูเกิลถาเด้อจ้า
เสร็จผมครับ เสร็จผมครับผมสวยนะครับเนาะ
<laughs>
นี่นะครับ น้องหนึ่งไปหาน้องกูเกิลนะครับ นี่ครับ เพิ่งไข่ครับ กับน้ำยานางของเขากันครับ มาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องทุกท่านครับกินข้าวนำกันนะครับเนาะ แกงเห็ดนี่แหละครับมื้อนี้ กับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวเฮาอ่อนๆเลยครับ เห็ดผึ้งดำครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง กรอบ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 เลยนะครับเนาะ เห็ดก่อแดงตูมครับ กรอบหวานครับ เห็ดเผิ่งกระจอนนี่ก็แกงใส่กันอยู่ได้ครับ สงสัยในหมอนะครับเอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นนำนะครับทางมือ นะครับคัดสรรออกมาจากป่าแล้วก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะครับแกงแซ่บครับแกงหอมแกงหวานเลือกที่มันเป็นลาบเป็นหยังออกดีๆครับ นี่เห็ดเผิ่งไข่ครับ นี่ครับเห็ดเผิ่งขาลาย ที่หลายท่านถามว่าขมบ่เฟื่อนบ่นะครับ เดี๋ยวผมบอกครับ นุ่มครับ กึดๆตามสไตล์เห็ดเผิ่งนะครับเนาะ มีความเข้มข้นของเครื่องอยู่ในตัวครับหอม แต่ผมติดใจเห็ดเผิ่งไข่นี่ครับ หอมคือกันกับทั้งในเห็ดเผาะเลยครับ มีความกรอบๆนุ่มๆคือกันนะครับ นี่เห็ดเผิ่งดำนะครับเนาะ ต้มไม่อยากกลืนครับ นุ่ม นุ่มดอกเสื้อขากรอบครับ หอม ละมุนในลิ้นเลยแหละครับ สุดยอดครับ นางหาเห็ดเมื่อยๆมาแนวนี้เดี๋ยวมากินแนวนี้เนาะครับ สดหอยนะครับพร้อมจากปลา เงียงตัวใส่เลยครับ สุดยอดครับสุดยอด เห็ดผึ้งดำเหมือนกันครับนี่ เป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับผู้หนึ่งนี่ก็อิ่มอยู่นะครับเหลือในหม้ออีกหลายครับ เห็ดเกินกระตานะครับมื้อนี้ครับ ในหม้อหนึ่งนะครับเนาะ ก็ถือว่า นี่อยู่ได้กินครับแถมรสชาติดีผมครับเป็นของป่าผมหายากนะครับเนาะ นะครับมื้อนี้ก็สิพาไป หาน้องกูเกิลให้น้องหนึ่งปิดคลิปคือเก่าครับ ภารกิจเฮา หาเห็ดมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ แกงกินอย่างแซ่บๆเลยครับกินกับข้าวเที่ยงพอดีครับไปครับไปหาน้องหนึ่งครับน้องกูเกิลกันอยู่พุ่นครับ
นี่ละ นั่น
จ๊ะเอ๋นะแม่ น่าลุกเลยครับบานจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ทอดทอด
นะครับลุกขึ้นมาก็จังน้อยก็ 3-4 โมงแลงก็สิได้อาบน้ำเนาะน้องหนึ่งบาน
จ้า
นะครับ บ่เศร้าแอวแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
จ้า
อยู่ดีครับว่าจะมีคนเล่นนำนะครับ
<laughs>
จังน้อยเอื้อยเพิ่นก็สิมาจากโรงเรียนน้องกาวครับ ก็มาเล่นนำ แม่นบ่ น้องกาวมาสิมาเล่นนำเนาะบ้านเนาะ แม่นอยู่บ่
หิวแล้ว
อยากกินนมแล้วบัด
นี่
อยากกินนมแล้ว ให้น้องหนึ่งปิดคลิปครับ
เอานะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็พาพี่น้องไปทางโนนทองนะจ้าพี่น้องเนาะก็มาปิดคลิปกับน้องกูเกิลนี่ล่ะจ้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าเฮ็ดหยังสิออกแต่ละมื้อจ้าเพราะว่าช่วงนี้ก็ว่ายแล้วเนาะจ้าก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับผม พ้อกันมื้อใหม่ครับ นะกินนมบานนี้
กินนมแล้ว
ฉันอยากบ่กิน